ความรักของคุณจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงความรักของคุณกำลังจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ อะไรที่คุณคิดว่ามันน่าจะหมดหวังแล้ว มันเหมือนกับว่าจะมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในดวงความรักของคุณ มาดูกันค่ะว่ามันคืออะไรนะสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักข้อความมาขอจองคิวก่อนได้เลยนะคะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะคะที่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่มีโอกาสแล้ว ที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นขอดูพลังงานหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าพลังงานความรักของคุณนะอาจจะกับคนคุยนะคนที่แอบชอบนะหรือแฟนของคุณก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าหลังจากที่คุณชมคลิปนี้แล้วนะพลังงานออร่าเสน่ห์ของคุณมันจะทำงานแบบทวีคูณค่ะ มันจะทำให้คนคุยนะหรือคนที่คุณแอบชอบหรือแฟนคุณก็แล้วแต่มีความรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเป็นพิเศษ เพราะพลังงานบวกเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานดีๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น แล้วมาทำให้คนคุยนะแฟนคุณหรือคนที่คุณแอบชอบเนี่ยเขามีความรู้สึกดึงดูดกับคุณมากเป็นพิเศษค่ะ อ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันในเรื่องของความรัก โอ้โห ต้องบอกเลยอยู่เฉยๆก็ถูกรักอ่ะนะ ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักอ่ะนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยไม่น่าเชื่อเลย คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรตัวเองเลย คุณแค่กลับมารักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆ แต่ทำไมอยู่ๆถึงมีความรู้สึกดึงดูดแบบแปลกๆอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ โอ้โห ต้องบอกเลยมีโอกาสว่ามันจะเกิดความรักที่สมหวังเกิดขึ้นนะคุณค่ะนะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ แอบชอบใครอยู่มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณอยู่เฉยๆทำตัวเองให้มีความสุขสดใสล่าเริงอยู่ๆเขาก็จะมา เปิดใจแล้วก็ชื่นชอบคุณ อาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์สำหรับคนที่แอบชอบใครอยู่นะ มีโอกาสว่าเขาจะเปิดใจเขาอาจจะทักคุณมาเอง ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยเขาจะ take action อะไรบางอย่าง เพราะเขารู้สึกว่ามีแรงดึงดูดหรือว่ารู้สึกว่าเสน่ห์ของคุณดึงดูดเขามากกว่าปกติ ส่วนคนที่มีแฟนอยู่แล้วหรือมีคู่อยู่แล้ว ต้องบอกเลยรักมากกว่าเดิมยิ่งหึงยิ่งหวง